Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพิจิก ประจำเดือนกรกฎาคมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเค ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงในอดีตนะคะ ไล่เรียงไปจนถึงปัจจุบันแล้วก็อนาคตของชาวราศีพิจิกนั่นเองนะโอเค สำหรับไพ่ใบแรกในอดีต ได้แก่ไพ่สี่ถ้วย ห้าเหรียญ เด็กถือเหรียญ สองถ้วย และก็ต่อมาด้วยห้าถ้วยนั่นเองนะคะสำหรับไพ่สี่ถ้วยในอดีตของชาวราศีพิจิกนั้นนะคะเวลาคนโสดชาวราศีพิจิกนะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่พิถีพิถันนะ หรือเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกเยอะในความรักอยู่พอสมควรนะคะถ้าตาถ้าหน้าตาของคนที่แบบคุณจะไปจีบหรือคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย อย่างน้อยๆนะ หน้าตาต้องเข้าวัดเข้าวาได้นะ ชาวราศีพิจิกถึงจะอินนะคะ ถึงจะ in love ด้วยถึงจะรัก หรือว่าอะไรก็แล้วแต่หน้าตาก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะนะคะมันทำให้จิตใจชาวราศีพิจิกรู้สึกว่ามัน happy นะคะในการที่จะคบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่งบางคนอาจจะชอบคนน่ารัก บางคนอาจจะชอบคนที่ผอมไม่อ้วนหรือว่าอะไรเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะจึงทำให้ชาวราศีพิจิกหลายคนนะคะณในอดีตที่ผ่านมายังเป็นคนโสดอยู่นะเพราะว่าค่อนข้างที่จะเลือกเยอะ และสำหรับคนที่มีคู่นะในอดีตของชาวราศีพิจิกนั้นเอ่อมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นในความรักความสัมพันธ์ บางทีคุณอาจจะคิดว่าเออเบื่อจังเลยเซ็งความรักความสัมพันธ์มันก็ยังไงเดิมๆกันไปรู้ใส่รู้พุงกันหมดแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอให้มีโอกาสได้เดินทางหรือไปเที่ยวหรือไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกันอะไรเงี้ยเป็นการกระชับความสัมพันธ์จะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นกับคู่รักจะได้ไม่มีคำว่าเบื่อกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ห้าเหรียญอาจารย์อยากจะบอกว่าไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่ยาจกไพ่ยากจนไพ่ล้มละลาย ไม่อยากพูดเลยแต่แต่ไพ่มันเป็นอย่างนั้นนะคะอาจารย์จะต้องเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมานะ คือใบนี้ชาวราศีพิจิกในอดีตที่ผ่านมาเป็นคนที่ใช้จ่ายเงินค่อนข้างที่จะเยอะหรือบางคนเนี่ยเอาเงินเก็บออกมาใช้จ่ายเรียบร้อยแล้ว นะทำให้บางทีนะ แทบคิดว่าตัวเองนั้นสิ้นเนื้อประดานตัวหรือตัวเองรู้สึกว่าหมดผลประโยชน์จากใครสักคนหนึ่งผู้คนเริ่มจากหายออกไปจากชีวิตของชาวราศีพิจิกเรื่อยๆเรื่อยๆ นะคะยิ่งโตเท่าไหร่ผู้คนยิ่งออกไปจากชีวิตของคุณเท่านั้นคุณสังเกตไหมนะคะหรือบางทีถ้าเป็นความรักถ้าเป็นความรักแบบมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ววันหนึ่งคุณไม่เหลืออะไรแล้ววันหนึ่งคุณแบบ เหลือแต่ตัวหรืออะไรเงี้ยเขาเหล่านั้นก็จะหายออกไปจากชีวิตและนะคะเป็นบทพิสูจน์ได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นเดียวกันถ้าเขารักคุณจริงเขาก็ยังอยู่กับคุณจนถึงทุกวันนี้แหละนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Page of Pentacles ใบนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ที่ไปขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนะคะขอโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมขอโอกาสกลับมารักกันได้ไหมหรือพอที่จะมีโอกาสที่เราสองคนที่จะแบบ ให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะมีกันและกันอย่างนี้ได้ไหมหรืออะไรประมาณนี้นะจากตัวไพ่ใบนี้ที่อาจารย์มองเห็นนะ เราจะรู้คุณค่าของคนคนหนึ่งก็ต่อเมื่อกำลังจะสูญเสียคนคนนั้นไปแล้วจริงไม่จริงนะคะโอเคต่อมาเป็นไพ่สองถ้วย ใบนี้เป็นความรักแบบที่ชาวราศีพิจิกหลายคนได้พบได้เจอนะคะหรือเป็นการแบบเจอกันแล้วรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้รู้คุ้นๆหน้านะดูเหมือนอืมเคยเจอที่ไหนกันมาก่อนอะไรเงี้ยอันนี้คือสัญญาณของรักแท้นั่นเองนะคะชาวราศีพิจิกบางคนอาจจะรู้สึกว่าเออทำไมพูดกันถูกคอถูกใจไลฟ์สไตล์นิสัยหลายๆอย่างแล้วเข้ากันได้เป็นอย่างดีนะนั่นนี่นะคะจึงทำให้ชาวราศีพิจิกกับคู่รักมีบางคู่ที่แบบสมหวังกันแล้วก็มีการจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์นี่ก็มีหลายคู่สำหรับไพ่สองถ้วยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างสมหวังนะคะ นะ หรืออีกกรณีหนึ่งชาวราศีพิจิกเกือบที่จะได้เขาเรียกว่าอะไร ได้เข้าพิธีวิวาห์ เกือบจะได้แต่งงานกันหรือมีการวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วแต่ก็มีการพับแผนลงไปอันนี้ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะต่อมาเป็นไพ่ห้าถ้วย ในอดีตของชาวราศีพิจิกไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นรู้สึกเสียดายเสียใจกับความรักความสัมพันธ์ที่มันเพิ่งจบลงหรือมันจบลงมาแล้วก็ได้นะเพราะว่ามันมันเป็นไพ่ในอดีตนั่นเองนะนะแล้วก็ ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกเศร้าเสียใจแล้วก็จมอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับความหลังนะคะเหมือนไม่ไม่ move on น่ะนะคะทั้งๆที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะ move on ไปแล้วแต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะยังไม่ move on อันนี้นะคะอันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะคะเราจะรู้คุณค่าของอีกฝ่ายหนึ่งก็ต่อเมื่อกำลังจะเสียเขาไปแล้วอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ นะอืม โอเคนะคะนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะยังไงก็กลายเป็นอดีตไปแล้วแหละนะชาวราศีพิจิกส่วนใหญ่ก็คบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำนะคะราศีธาตุดิน น้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ โอเค ต่อมาเป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีพิจิกค่ะ ไพ่ในปัจจุบันใบแรกของชาวราศีพิจิกคือ สามเหรียญ เจ็ดดาบ สิบเหรียญ ราชินีถือไม้แล้วก็ต่อมาด้วยสามไม้นั่นเองนะ โอเค ปัจจุบันของชาวราศีพิจิกไพ่สามเหรียญได้บอกให้รู้ว่าส่วนใหญ่ถ้าคุณ ยุ่งอยู่กับงานหรือทำงานทำงานทำงานอะไรเงี้ยค่อนข้างยุ่งจะไม่ค่อยได้มีเวลานะคะได้ ไปขนขวายหาความรักหรือมองหาความรักสักเท่าใดนักนะจนมาถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ตัวเองคิดว่าโอ้ตัวเองใกล้จะขึ้นคานแล้วตัวเองนั้นแก่มากแล้วหรืออะไรเงี้ยถึงจะแบบมีคนมาคอยแนะนำนะคะอาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักในรูปแบบของอพ่อแม่พี่น้องหรือญาติผู้ใหญ่นี่แหละนะคะอาจจะนำคนเหล่านั้นมาแนะนำให้คุณรู้จักก็ได้กลัวคุณขึ้นคานกลัวคุณแก่ไปกว่านี้หรืออะไรก็แล้วแต่อยากให้คุณมีครอบครัวเพราะว่าบางคนอาจจะทำงานทำงานอย่างเดียวโฟกัสอย่างเดียวจนลืมไปว่าลืมสร้างครอบครัวอย่างนี้นะคะนะ ต่อมาเป็นไพ่เจ็ดดาบ ใบนี้อาจารย์อยากจะเตือนเตือนชาวราศีพิจิกนิดนึงนะคะในการที่จะคบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่ง มีโอกาสว่าคุณจะไปเจอกับคนที่แบบ ออกจากกระล่อนนิดนึงนะต่อหน้าเขาอาจจะดีนะแต่พูดจาดี take care ดีนั่นนี่นะคะแต่ ลับหลังเขาอาจจะเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลครบเซตเลย ในคนเดียวอันนี้ต้องระวังแล้วเขาคบกับคุณทั้งๆที่เขาก็คบกับอีกหลายคนที่อยู่เบื้องหลังที่คุณอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปคือพูดง่ายๆว่ามีโลกหลายใบนะตัวเขาเองนั่นเองนะคะนะคุณเผลอปุ๊บก็ไปหาอีกคนนึงคนนั้นไม่ว่างก็มาหาคุณอะไรอย่างเงี้ยโมเมนต์ประมาณนี้เอาคนแบบนี้โอ้โหเจ้าชู้มากเลยนะกระล่อนพอตัวนะคะแล้วก็ในเรื่องของการที่โดน ออกขโมยคนรักโดนแย่งของรักของหวงอะไรเงี้ยก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกัน ใครสักคนจะมาแย่งแฟนคุณจะมาฉกแฟนคุณหรือของรักของหวงอะไรนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะ ต่อมาเป็นไพ่สิบเหรียญ ใบนี้ก็ประมาณว่าในเรื่องของอ่าการเงินของชาวราศีพิจิกจริงๆแล้วคุณ เป็นคนที่มีมรดกตกทอดนะ นะจริงๆแล้วถ้าถ้าคุณไม่รู้โดยพื้นเพหลังหรืออะไรเงี้ยคุณอาจจะคิดว่าโอ้พ่อแม่ฉันไม่มีอะไรให้ฉันหรอกไม่มีทรัพย์สมบัติไม่มีมรดกไม่ใช่จริงๆแล้วชาวราศีพิจิกมีมรดกตกทอดอาจจะมรดกตกทอดมาในรูปแบบของที่ดินนะลองไปถามพ่อแม่ปู่ย่าตายายดูก็ได้นะอันเนี้ยจริงๆนะสำหรับไพ่สิบเหรียญนี้นะคะ บางทีเขาอาจจะปกปิดเราอยู่บางทีเขาอาจจะไม่ได้บอกเราตรงๆก็ได้นะนะผมอย่าเพิ่งน้อยใจโชคชะตาไปนะนะคะเรื่องราวในชีวิตก็มากมายอยู่แล้วสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ นะต่อมาเป็นไพ่ Queen of Wands ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีพิจิกอาจารย์อยากจะบอกว่ามันเป็นเสน่ห์ต้นๆของคุณเลยนะที่แบบเป็นคนทั้งสดใสล่าเริงเป็นคนที่มองโลกในแง่ของความเป็นจริง นะคะแล้วก็เป็นถ้าเป็นระดับหัวหน้าเป็นระดับเจ้านายเป็นเจ้าของกิจการอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงชาวราศีพิจิกก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันในเรื่องของการทำงานก็ไม่ได้บกพร่องและเป็นแถมเป็นคนที่เป็น friendly นะคะลูกน้องลูกหาสามารถเข้าถึงคุณได้สามารถปรึกษาคุณได้นี่ถือว่าเป็น moment ที่แบบดีมากๆนะคะคือเข้าถึงว่างั้นเถอะนะคะเขามีอะไรเขาก็จะกล้าบอกคุณตามตรงนะคะนะแล้วก็ในเรื่องของความรักอาจารย์รู้สึกว่าถ้าคุณมีความรักปุ๊บคุณจะสดใสโลกนี้เป็นสีชมพูโลกนี้มันดูน่าอยู่ขึ้นทันทีอ่ะจะเป็นโมเมนต์ประมาณนั้นเลยนะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีพิจิกนะผู้ชายชาวราศีพิจิกมองหาผู้หญิงที่ สดใส ล่าเริง friendly เป็นตัวของตัวเองมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานของเธอได้เป็นอย่างดีนะเป็นคนที่คุณสามารถเข้าถึงเธอได้ง่าย นะคะเป็นแสงสว่างเหมือนเป็นแรงบันดาลใจในชีวิตให้กับผู้ชายชาวราศีพิจิกได้อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ นะต่อมาเป็นไพ่สามไม้ ในปัจจุบันของชาวราศีพิจิกไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าการที่ชาวราศีพิจิกบางทีนะ มองไปข้างหน้าบ้างก็ดีนะคะมองกับสิ่งที่แบบเรากำลังโฟกัสในปัจจุบันกับอนาคตเนี่ย มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดณตอนนี้แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณสามารถปรับปรุงได้แต่ชาวราศีพิจิกหลายคนที่จมอยู่กับอดีตแล้วก็มองย้อนไปกับอดีตกับข้อผิดพลาดของตัวเองมากมาย คนเราไม่มีใคร perfect นะคะคิดแบบนี้นะไม่ว่าจะในเรื่องของความรักไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะในเรื่องของชีวิตส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอาจารย์อยากจะบอกว่าให้คุณปล่อยวางบางทีนะคนที่แบบ ชาวราศีพิจิกอารมณ์แบบคิดถึงแฟนเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยสถานที่เก่าๆอาจจะไปเจอเจอโรงหนังที่เราเคยไปกับแฟนเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นึกถึงเขาขึ้นมานะความทรงจำที่แบบ เคยมีเขาว่าตอนนี้ถ้าเรามีเขาจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะอย่างเงี้ย อาจารย์อยากจะบอกว่าชาวราศีพิจิกปล่อยวางบ้างนะคะให้โฟกัสกับปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะจะทำให้คุณมีความสุขนะคะโอเคปัจจุบันชาวราศีพิจิกส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินนะคะธาตุลมและก็ธาตุไฟนั่นเองนะ ต่อมา อาจารย์ขอดูไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีพิจิกค่ะ ก็คือในเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะ ใบแรกคือ สิบไม้ The Tower โอ้โห หนึ่งไม้ Queen of Swords และก็ต่อมาด้วย The Fool นะคะโอเค ไพ่ในอนาคตอันใกล้นี้ของชาวราศีพิจิกอาจารย์อยากจะบอกว่าคุณมีเรื่องหนักใจนะคุณมีเรื่องที่จะแบกรับเอาทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นเดอะแบกเหรอนะคะทำไมคุณเหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบทั้งๆที่โลกใบนี้มันไม่ใช่ของคุณคนเดียว นะคะขอให้คิดแบบนี้ชาวราศีพิจิกไม่ว่าจะแบกรับในเรื่องของการทำงานบางคนอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวหรือบางคนอาจจะแบกรับในเรื่องของความรู้สึกหลายๆอย่างนะคะในความรักหรืออะไรก็แล้วแต่อาจารย์อยากจะเตือนชาวราศีพิจิกนิดนึงอะไรที่มัน ทำให้เราเจ็บปวดทำให้เราไม่มีความสุขคุณแค่ปล่อยมันลง นะคะคุณแค่วางมันลง นะคะแค่นั้นก็จะทำให้คุณนั้นมีความสุขกับชีวิตณปัจจุบันได้มากที่สุดแล้วนะคะบางคนที่ยังยุ่งยุ่งที่ยังแบบหนักอกหนักใจที่ยังเหนื่อยอยู่ตอนนี้ก็เพราะว่าคุณไม่ปล่อยวาง นะคะยังไงก็ลองคิดดูนะ ต่อมาเป็นไพ่ The Tower ใบนี้ อาจจะเป็นเพราะว่านะใน ช่วงนี้ในช่วงเดือนกรกฎาคมของชาวราศีพิจิกจะมีเรื่องให้คุณนั้นเหมือนจะแตกหักทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าใจกันกับคนรักได้ง่ายขึ้น นะอาจจะมีเรื่องเข้าใจกันแบบอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันน่ะนะคะนะกับแฟนหรือคนรักหรือบางทีความรักความเชื่อใจของแต่ละคนมันมีได้แค่ครั้งเดียวนะเสียอะไรก็เสียได้แต่อย่าทำให้เสียความรู้สึก นะคะถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งเสียความรู้สึกแล้วมันไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ นะคะถึงแม้ว่าจะให้อภัยถึงแม้ว่าจะให้โอกาสกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งแต่เขาก็ยังรู้สึกระแวงระวังเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยอย่าเล่นกับความรู้สึกของคนหรือใครก็ตามอย่ามาเล่นกับความรู้สึกของเราพอวันหนึ่งเราหมดความอดทนปุ๊บ ไปเลยฉันไม่ต้องการอะไรนะคะหรืออะไรประมาณนี้เลย ต่อมา Eight of Wands นะคะสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่ามีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้ชาวราศีพิจิกนะโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานหรืออะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณอันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะยอมรับโอกาสนั้นเอาไว้หรือไม่แต่อาจารย์อยากจะบอกว่าโอกาสดีๆในชีวิตนั้นไม่ได้มีเข้ามาในชีวิตบ่อยๆนะคะขอให้คุณรับโอกาสนั้นไว้ถ้าคุณคิดว่าคุณจะสามารถรับมันได้นะคะในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆนะคะให้คุณได้มีโอกาสได้ไปเจอกับคนดีๆกับคนใหม่ๆหรือมีใครสักคนมาแนะนำใครสักคนให้คุณรู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะเปิดใจนะคะในการที่จะรับคนนั้นเข้ามาในชีวิตหรือไม่อะไรอย่างนี้ต่อมาเป็นไพ่ Queen of Swords ผู้หญิงชาวราศีพิจิกนะในช่วงอนาคตที่จะถึงนี้คุณค่อนข้างเป็นคนที่แน่วแน่นะคะเป็นคนที่เด็ดขาดเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ค่อนข้างสูงนะเป็นคนที่แบบจะลงมือทำอะไรสักอย่างนึงฉันจะทำให้ถึงที่สุดนะคะเป้าหมายมีไว้พุ่งชนเป็นประมาณนั้นเลยอันนี้คือชาวราศีพิจิกผู้หญิงนะคะจึงทำให้บางทีนะคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ชอบปฏิบัติชอบแบบ เอ่อ take action น่ะมากกว่าการใช้คำพูดด้วยซ้ำไปนะในเรื่องของความรักจึงทำให้ผู้หญิงชาวราศีพิจิกขาดความอ่อนหวานอ่อนโยนไปนิดนึงในช่วงนี้นะคะก็ขอให้ลดความแบบแข็งกระด้างลดความแบบมุทะลุหรือความอีโก้ลงนิดนึงก็จะทำให้คุณรู้สึกอ่อนหวานอ่อนโยนแล้วก็โรแมนติกต่อมาผู้ชายชาวราศีพิจิกนะคะคือจริงๆแล้วคุณจะได้มีโอกาสนะคบหาดูใจกับผู้หญิงที่มีหน้าที่การงานดีหรือหน้าที่การงานของเธอมีการตัดสินใจค่อนข้างเยอะนะคะนะแล้วเธอจึงเป็นคนที่ดูค่อนข้างที่จะมีอีโก้นิดนึงนะคะค่อนข้างที่จะหัวสูงหัวแข็งนิดนึงนะคะเพราะว่าเธอต้องใช้ความมั่นใจนะคะในการทำงานจนติดนิสัยในเรื่องนั้นเข้ามาถึงในชีวิตประจำวันของเธอด้วยก็ได้นะคะนะถ้าคุณจะคบกับเธอต่อไปคุณก็ต้องเข้าใจไลฟ์สไตล์ของเธอด้วยนะคะในความหัวแข็งในความดื้อมุทะลุในความแบบ เออเธอเป็นคนใจแข็งนะถ้าคุณทำให้เขาโกรธบ่อยๆหรืออะไรสักอย่างนึงเขาจะเป็นคนที่แบบใจแข็งมากๆกว่าที่จะยอมรับคำขอโทษจากคุณนะ ต่อมาเป็นไพ่ The Fool ใบนี้ชาวราศีพิจิกนั้นอารมณ์ค่อนข้างที่จะชิลๆนะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้สายชิลสาย adventure สายแนวเดินทางท่องเที่ยวอะไรเงี้ยชาวราศีพิจิกจะชอบมากๆนะคะชีพจรลงเท้าเลยแหละนะคะจะทำให้ชาวราศีพิจิกดูมีความสุข happy กับการที่ได้ทำด้วยนะคะบางคนจะได้มีโอกาสเดินทางไกลนะคะเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางไปต่างประเทศหรืออะไรประมาณนี้นะคะจะมีการเดินทางเข้ามาด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะ ในความรักอาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีพิจิกไม่ชอบให้แฟนมา control ชีวิตหรือว่าจะมาสั่งว่าให้ทำนั่นทำนี่คุณจะต้องทำตามที่ฉันสั่งนะนั่นนี่นะคะเลิกงานแล้วจะต้องกลับบ้านเลยนะหรืออะไรเงี้ยคุณจะต้องโทรหาฉันนะนั่นนี่ชาวราศีพิจิกไม่ชอบนะ นะคะนะรักกันเข้าใจกันสิหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องมา control ชีวิตฉันโอเคนะคะนี่ก็ส่วนใหญ่ชาวราศีพิจิกก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟ ราศีธาตุลมนะ ต่อมา เป็นไพ่สรุป ให้กับชาว ราศีพิจิกค่ะ ใบแรก หกเหรียญ เด็กถือเหรียญแล้วก็ต่อมาด้วย King of Wands โอเคนะ มาสรุปใบแรก หกเหรียญคือพูดง่ายๆนะในในช่วงนี้นะคะถ้าชาวราศีพิจิกนะคะดูร่ำรวยดูมั่งคั่งขึ้นนิดนึงจะมีผู้คนมาแวดล้อมคุณเยอะแยะมากมายจากแต่ก่อนไม่เคยถามหาคุณไม่เคยถามถึงคุณไม่เคยแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอคุณเริ่มที่จะมีฐานะก็เริ่มมีผู้คนเข้ามาในชีวิตของคุณ นะอันนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะเพราะว่าบางทีเขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์หรือหวังพึ่งพาบารมีของเราอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็ถ้าคุณมีกำลังเงินกำลังทรัพย์ช่วงนี้ก็จะมีผู้คนนั้นทักมาหาคุณบ่อยๆเพื่อนกันสมัยสิบปียี่สิบปีที่แล้วก็ทักมาหานะคะนึกว่าจะมีความใยดีห่วงใยยังไงได้มาขอยืมเงินหน่อยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีโมเมนต์แบบนี้ก็ได้นะคะนะ แล้วก็แถมบางที คุณให้ยืมด้วยความสงสารหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีนะเขาก็ เหนียวหนี้อ่ะไม่ยอมใช้หนี้คุณนะบางทีก็อาจจะเกิดการเสียเพื่อนได้นะต่อมาเป็นไพ่ Page of Pentacles ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีการมาขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นตัวชาวราศีพิจิกหรือคู่รักของชาวราศีพิจิกก็ได้นะที่จะมาขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะนี่ต่อมาเป็นไพ่ King of Wands คือไพ่ใบนี้นะคือชาวราศีพิจิกผู้หญิงนะคะจะชอบผู้ชายที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานแล้วก็เป็นผู้ชายที่เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ สามารถดูแลคุณได้นะคะทำให้คุณรู้สึกอารมณ์มั่นคงขึ้นหรืออะไรประมาณนี้คุณจะชอบผู้ชายแบบนี้นะคะหรือบุคลิกแบบนี้ด้วยซ้ำไปนะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีพิจิกนะคะผู้ชายชาวราศีพิจิกโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากๆนะแล้วคุณมีความรับผิดชอบหรือมีงานอะไรเยอะแยะมากมายที่จะต้องรับผิดชอบคุณก็จะต้องเห็นงานนั้นมาก่อน ด้วยซ้ำไปนะคะงานอันดับหนึ่งความรักรองมาเป็นอันดับที่สองอะไรประมาณนี้อันนี้สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะบางคนถ้าตัวเองยังสร้างเนื้อสร้างตัวยังไม่ดีพอก็ยังไม่อยากมีความรักถ้าเรามีฐานะดีพอนั่นนี่เดี๋ยวความรักก็จะตามมาเองนะคะโอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ